คือใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆประมาณแบบชั่วโมงชั่วโมงนิดๆอะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้ามาเจออีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะเห็นหน้าแบบนี้นะคะเราจะไปฉีดวัคซีนกันค่ะ คือวัคซีนก็คือวัคซีนโควิดนั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นในเอ่อ title คลิปเลยนะคะ ซึ่งเจลอะได้สิทธิ์การฉีดมาจาก True นะคะ คือไม่ได้แบบอภิสิทธิ์ชนอะไร เพราะว่าเจลอะใช้ True เป็นปกติแล้วเขามีเหมือน message เข้ามาว่าเฮ้ยถ้าคุณอยากทำการจองตามระบบของรัฐบาลจริงๆอะคุณก็สามารถจองได้เลยนะจองกับ True ได้เลยเจลก็อะลงทะเบียนไปพอลงทะเบียนไปปุ๊บเขาก็จะแจ้งวันนี่นั่นมาให้นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเจลจะได้ประมาณวันที่ สิบเจ็ด อันนี้คือวันที่เจลถ่ายคือวันที่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด มิถุนายน แล้วก็ในความรู้สึกส่วนตัวเจลอะมัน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 ช้าไปเจลก็เลยเข้าไปในเว็บอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะทำการเลื่อนจองนะคะ ซึ่งโชคดีมากคือวันนี้เราได้การจองที่แบบไวแล้วก็เร็วมากเจลก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้นะคะ คือเป็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ โอเคคำแนะนำต่างๆ ก็จะมีแบบพรังพรูมากทางในเน็ตบอกว่าถ้าเราฉีดจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นยี่ห้อนี้จะเป็นแบบนี้แบบนั้น ซึ่งเจลอะพูดเลยนะ ตอนนี้เจลไม่รู้ว่าเจลจะได้ฉีดยี่ห้ออะไรนะ แต่ว่าถ้าเป็นล็อตที่อยู่ในช่วงระยะเวลานี้เขาก็บอกว่าอาจจะได้ฉีดแอสตร้าเซเนกานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจลจะได้ฉีดตัวไหนเนาะ ซึ่งก่อนการไปฉีดเนี่ยอย่างที่บอกไปเนี่ยเจลก็จะต้องแบบว่าพักผ่อนให้เพียงพอ ซึ่งก็ไม่รู้เพียงพอไหมแต่ก็นอนเยอะอยู่เหมือนกันนะ ประมาณ แปด ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็งดชากาแฟก่อนไปฉีด ตามปกติทั่วไปที่เขาเขียนในเน็ตเลยนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยก็อย่าลืมเช็คด้วยนะคะ ว่าเราเป็นคนที่มีแบบแพ้ยาต่างๆ หรือเปล่า หรือเป็นภูมิแพ้นี้นะนะคะ ก็ต้องบอกหมอแล้วก็เช็คอาการกับหมอก่อนนะคะว่าเราเป็นยังไงเนาะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันก่อนนะคะลุควันนี้อาจจะไม่ได้เป็นลุคที่แบบหวือหวามาก เจลจะใช้ของอันนี้เลย Is Cosmetics ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า Is Cosmetic Your Skin But Better ซี ซี Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น ซี ซี Cream นะคะ ก็จะให้การปกปิดที่บางเบานะคะ ไม่ได้เยอะมาก นะคะแล้วก็พอใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงความสบายผิวมากเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยทาง Is Cosmetics เขาก็เพิ่งเปิดช็อปใหม่นะคะ ใน Shopee นะคะ สามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้เลยเป็นครั้งแรกนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะคะ ก็คือวันที่จริงๆอ่ะเจอควรจะไปฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ แต่ว่าโอเคได้ก่อนก็ดีก่อนนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงเนาะ มาลงทางหน้ากันเลยจ้า เนี่ยเนื้อเบาสบายผิวมากให้ความผิวดีอ่ะ เออเหมือนคนผิวดีมาแต่กำเนิดนะ นี่ เห็นไหม มันดูเนียนเนาะ มันไม่ได้ดูหนาเนาะ เห็นไหม คือกลืนไปกับใบหน้าได้เลยจะชอบตัวนี้เพราะว่าเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น วันที่เราแบบไปทำงานแต่งหน้าไปทำงานเบาๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยประสิทธิภาพคือเขาอาจจะไม่ได้ปกปิดขั้นสุดนะคะ ใครที่มีรอยสิวเยอะเนี่ยเจ๊ก็แนะนำให้ใช้คู่กับคอนซีลเลอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าใครชอบความแบบฉ่ำๆนิดนึง ตัวนี้เขาจะมีความฉ่ำนิดนึง แล้วก็สามารถช่วยลดอายุเราให้แบบว่าอ่อนเยาว์วัยด้วยนะคะ อ่อนเยาว์วัย คือแบบให้ดูเด็กลงนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยปรับสีผิวให้มันเข้ากันนะ อย่างเจลอ่ะจะเป็นคนที่มีผิวตรงหน้าผากที่เข้มกว่าส่วนนี้เห็นไหมพอเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบกลืนแล้วก็ balance กันไปด้วยค่ะ เห็นไหมลุควันนี้ธรรมดามาก เบาๆ ช่วงนี้แบบแต่งหน้าเบาๆ ไม่ได้แต่งหน้าหนา เพราะไปไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยนะ เสร็จแล้วลงแป้งเลยจ้า เพิ่มการคุมมันนิดนึงนะคะ เผื่อว่าเราจะต้องไปเจออากาศร้อนได้ๆนะคะ ซึ่งวันนี้เจลจะตัดสินใจไปด้วยรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็น่าจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นจะรีบแต่งให้เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวสายนะ งั้นเดี๋ยวเจลขอลงทั้งหมดให้เสร็จเลยนะคะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แต่งแบบเบาๆเร็วๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสายนะคะ กลัวสาย เพราะว่าเขาต้องไปก่อนเวลา สามสิบนาทีนะคะ ก็ไปกัน อืม
ไวมาก จะทันไหมเนี่ย ทุกคนเราถึงแล้วนะ เมื่อกี้นั่งวินมากลัวไม่ทันจริงๆก็รอรถ shuttle bus ก็ได้นะ แต่ว่ารีบมาก อันนี้คือใบที่เราต้องมากรอกนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะ มีประมาณนี้ก็คือใส่รายละเอียดต่างๆ แล้วก็ดูว่าเราแบบแพ้ยานี่นั่นไหมอะไรอย่างนี้ไหม ก็เดินจะไปฉีดกัน เราได้ใบมาแล้วนะคะ ไปไปไป เราก็เดินมาที่จุดที่สองนะคะ ลงทะเบียน แสดงความยินยอมนะคะ มากเพราะว่าเรามาเย็นๆ เราก็มาถึงจุดที่สามกันนะคะ จุดนี้เป็นจุดฉีดวัคซีนนะคะ ก็รอคิวกันปกติเลยนะคะ
Yes, for me, Luigi.
แล้วเราก็มารอดูอาการ สี่สิบ นาทีนะคะ ที่จุดพักตรงนี้ ก็เลือกเลยว่าจะนั่งตรงไหนนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็อันนี้ก็คือเราได้ฉีดตอน สี่โมงสิบเก้านะคะ สี่โมงห้าสิบ แล้วก็รอดูอาการแล้วเราก็ค่อยออกไปนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ ก็เรารอดูอาการเดี๋ยวพอดีว่ามีงานด้วยตอน สี่โมงครึ่งเดี๋ยวประชุมต่อ คือวุ่นวือมากวันนี้นะคะ ก็นั่งรอดูอาการไปก่อนนะคะ <sighs> รับวัคซีนแล้วเย่ เสร็จแล้วนะคะก็ได้ใบฉีดวัคซีนแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรากลับแล้ว <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมี meeting ต่ออีกตอนห้าโมงครึ่งคือใช้เวลาแป๊บเดียวจริงๆประมาณแบบชั่วโมงชั่วโมงนิดๆอะเร็วมากจริงๆไม่ถึงชั่วโมงหรอกเราก็มีความแบบนั่งเออระเหยอะไรนิดนึงแล้วก็อ๋อทำงานด้วย meeting นิดนึงด้วย คือวันนี้มันวุ่นวายมากนะคะก็โอเคนะคะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วกันเนาะ ทุกคนมันไม่มีรถอะไม่งั้นอยู่ก็ต้องหาวินมอไซค์ นั่งแบบตอนแรกคือตอนนี้ก็คือเดินมาไกลมากมันไม่มีรถ shuttle bus ไปส่งงงมากถามเจ้าหน้าที่มาสามคนก็ชี้ทางแล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่มี หนูน้องต้องเดินไปนู่นเลยไปตรงทางข้ามก็คือเดินมาไกลมาก ใครจะมาก็เผื่อเวลาไว้หน่อยนะไม่ก็ถ้าอยากเร็วก็คือนั่งวินมอไซค์มาเมื่อกี้นี่คือเดินมาไกลมากมันยาวมากเลยเธอ เห็นปะใครบอกว่ามีรถ shuttle bus รถ shuttle bus มันวนแค่รอบๆไอ้ตรงตึกนี้เองอะ คือมันมีด้านหน้ากับด้านหลังอะเธอเดี๋ยวฉันจะประชุมต่อฉันจะทันไหมเนี่ย
คนตอนนี้นะคะเจลก็ถึงบ้านแล้วนะคะนี่เฮ้ยเหนื่อยก็คือแบบเปลี่ยนชุดนิดนึงนะคะตอนนี้วันนี้เวลานี้ประมาณเดี๋ยวนะประมาณหนึ่งทุ่มนะคะเมื่อกี้ก็แบบไปซื้อของนี่นั่นนิดนึงนะคะเข้าบ้านเผื่อว่ากลัวว่าพรุ่งนี้ที่เราฉีดกันแล้วแบบจะไข้ขึ้นจะปวดหัวอะไรเงี้ยก็จะมีพาราเตรียมไว้นะคะแล้วก็มีน้ำดื่มก็คือเพื่อนบอกว่าให้ทานน้ำเยอะๆเลยนะคะก็คือตอนที่เราไปเนี่ยเขาก็แบบแจกน้ำด้วยพวกน้ำอ่ายันฮีวิตามินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำเปล่าใดๆนะคะก็พยายามกินเยอะๆนะคะแล้วก็เตรียมน้ำเอาไว้เตรียมพาราเอาไว้เตรียมผ้าห่มนี่นั่นเผื่อว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไข้ขึ้นหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะอัปเดตอาการตอนนี้หลังฉีดไปประมาณสามชั่วโมงนะคะตอนนี้ความรู้สึกคือเจ็บแขนนี่เดี๋ยวให้ดู คืออันนี้คือรอยฉีดนะคะนี่ตอนนี้เจ็บแขนมากๆแล้วเหมือนแบบมันร้าวไปตรงนี้เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราแบกคอมพิวเตอร์ไปหรือเปล่าคือเราอะแบกคอมพิวเตอร์ไปทำงานนิดนึงด้วยตอนระหว่างที่เจวารอวัคซีนแบบให้พักวัคซีนประมาณสามสิบนาทีก่อนจะกลับบ้านนะคะเพราะว่ามี meeting ด้วยวันนี้นี่นั่นก็คือพยายามทำอะไรให้เสร็จสรรพนะคะวันนี้อย่างที่บอกวันนี้คือหลายสิ่งหลายอย่างมากนะคะแต่ก็พยายามจะพักผ่อนตัวเองพรุ่งนี้จะนอนเยอะๆนะคะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคก็ไม่ต้องทำงานใดๆนะจ๊ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิวการฉีดวัคซีนก็เอออย่างที่บอกไปวันนี้ข้อดีของการที่เราได้ฉีดแอสตร้าเซเนกาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นยี่ห้อที่มีประสิทธิภาพดีกว่าในท้องตลาดที่มีตอนนี้ในประเทศไทยซึ่งจริงเอาจริงๆนะส่วนตัวเจว่าแอสตราเนี่ยเท่าที่อ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเหมาะกับคนที่แบบสูงอายุใดๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอายุสี่สิบปีขึ้นไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะต้องดูอาการว่าเราเนี่ยอายุสามสิบเอ็ดปีเราจะมีอาการขนาดไหน เนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจลจะมาอัปเดตให้ฟังกันทีหลังนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะวันนี้ก็ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำนอนแล้วก็อันนี้ฉีดฟรีนะไม่ได้เสียตังค์ใดๆนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับวัคซีนที่ดีที่ดีไม่ใช่วัคซีนที่มีนะวัคซีนที่ดีไวๆนะคะขอให้ทุกคนได้รับวัคซีนแล้วก็ขอให้โควิดหมดไปทันทีนะคะอ้อยเดี๋ยวมาอัปเดตหน้านิดนึงวันนี้ที่เราใช้ ซี ซี ครีมของเอ่อ It's Cosmetics เจลว่าก็ติดทนนะนี่เห็นไหมตรงนี้แต่ว่ารอยรอยที่เป็นแบบพวกมาสตรงเนี้ยก็คือหายไปแล้วล่ะอย่างที่บอกก็คือเนาะเราไม่ได้แบบต้องการความปกปิดติดตึบอะไรขนาดนั้นวันนี้ขอแบบลุคใสๆเบาๆแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวพักผ่อนเตรียมตัวนอนไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามเจลได้นะคะทั้งใน YouTube Jell Story Facebook Jell Story Twitter Jell Story แล้วก็ตอนนี้ในเจลมี TikTok Jell Story ด้วยนะคะตามกันเข้าไปดูกันได้เลยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย